เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของสถิติ K-ป๊อป ยอดทวิต เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะครับปรากฏว่าไทยเรารั้งอันดับสามทีเดียวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์จิตราดุษฎีเมธานะครับประธานโครงการศูนย์พัฒนาความสุขมนุษย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการ ในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งเปิดให้บริการสาขาของธนาคารในห้างสรรพสินค้าซึ่งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด จำนวน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับโดยสาขาหรือหน่วยที่ให้บริการ เจ็ด วัน จะปิดให้บริการแต่ละวันนะครับจนถึงเวลาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินขอแจ้งเปิดให้บริการสาขา ของธนาคารในห้างสรรพสินค้าซึ่งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจำนวน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับสำหรับสาขาหรือหน่วยให้บริการที่เปิดให้บริการ เจ็ด วันนะครับจะเปิดให้บริการจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินขอแจ้งเปิดให้บริการสาขาในห้างสรรพสินค้าซึ่งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจำนวน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับโดยสาขาหรือหน่วยให้บริการที่เปิดทำการ เจ็ด วันจะปิดให้บริการแต่ละวัน ในเวลากี่นาฬิกานะครับปิดให้บริการในเวลากี่นาฬิกาส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับอาสาช่วยงานสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ด้วยการตั้งทีมไรเดอร์ออมสินห่วงใยนะครับทำหน้าที่ในการจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ดูแลตนเองซึ่งแต่ละวันจะมีผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อซึ่งรักษาตัวอยู่ที่บ้านเป็นจำนวนมากที่รอรับยาอยู่นะครับและจำเป็นต้องพึ่งการจัดส่งด้วยไรเดอร์ ซึ่งจะมีความคล่องตัวกว่าแล้วก็เข้าถึงที่พักอาศัยของผู้ติดเชื้อตามตรอกซอกซอย ในชุมชนได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้นนะครับซึ่งไรเดอร์ออมสินห่วงใยจะ ทุกรายการทุกรายนะครับจะได้ รับวัคซีน จากการตรวจค้น เชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้วนะครับรวมถึงต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อที่กำหนดอย่างเคร่งครัดอีกด้วยซึ่งคาดว่าไรเดอร์ออมสินห่วงใยจะช่วยภารกิจจัดส่งยา กับผู้ติดเชื้อของสปสช.มีความคล่องตัวและรวดเร็วมากขึ้นได้นะครับ นายภัคพงศ์สิริกันสมาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เปิดเผยว่ารฟม.ตระหนักถึงสิทธิ์ของผู้ใช้บริการที่จอดรถรายเดือนนะครับจึงให้ได้ออกประกาศรฟม.ลงวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเรื่องแนวทางการเยียวยาผู้ใช้บริการที่ใช้บริการจอดรถรายเดือนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด โคโรนาสองพันสิบเก้าฉบับที่สามนะครับเพื่อเป็นการเยียวยาผู้ใช้บริการจอดรถรายเดือนของรฟม.โดยจะได้รับการชดเชยระยะเวลาการจอดรถตามจำนวนวันที่เหลือหลังจากวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับและจะได้รับสิทธิ์รักษาสิทธิ์จอดรถรายเดือนซึ่งผู้ใช้บริการสามารถติดต่อขอรับการชดเชยสิทธิ์รายเดือนได้ที่ห้องทำบัตรจอดรถรายเดือนอาคารและลานจอดรถของรฟม.ภายในวันที่สองกันยายนนี้นะครับ นอกจากนี้ครับ ผู้ใช้บริการจะต้องมาใช้สิทธิ์ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากวันที่ขอรับชดเชยสิทธิ์รายเดือนดังกล่าวแล้วนะครับ ธนาคารออมสิน นำเสนอสินเชื่ออิ่มใจช่วยผู้ประกอบการร้านอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับโดยให้สินเชื่อรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันและให้ ปลอดชำระเงินต้นในช่วงหกเดือนแรกกำหนดระยะเวลาการชำระคืนไม่เกินห้าปีรวมระยะเวลาการปลอดชำระแล้วนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีและยกเว้นค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อซึ่งขณะนี้ได้เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อดังกล่าว ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับโดยจะต้องผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับจะต้องเป็นสถานประกอบการในลักษณะที่เป็นพื้นที่ถาวรรวมไปถึงร้านอาหารที่มีลักษณะเป็น food truck เป็น pop-up store หรือว่าเป็นบูธหรือว่า kiosk เป็นต้นนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็ที่ Facebook จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพครับขอแจ้งให้ประชาชนที่มาติดต่อประสานงานหรือทำธุรกรรมที่อาคารศูนย์บริหารทางพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ติดต่อยื่นเอกสาร จัดซื้อจัดจ้างการขอเช่าพื้นที่รวมถึงไปติดต่อศูนย์บริการที่เดียวเบ็ดเสร็จหรือว่า One Stop Service Center นะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ขอแจ้งว่าศูนย์บริหารทางพิเศษได้เปิดทางเข้าและออกบริเวณประตูใหญ่ด้านถนนเพชรอุทัยตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ท่านสามารถติดต่อทำธุรกรรมต่างๆผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อขอรับใบกำกับภาษีการติดต่อขอเช่าพื้นที่และการสมัครงานต่างๆซึ่งนอกจากจะทำให้ท่านได้รับความสะดวกแล้วยังช่วยลดความเสี่ยงจากการรับและแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของ K-ป๊อป ยอดทวิต เจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะครับประเทศไทยเราดังอันดับที่สามเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับอาจารย์จิตราดุษฎีเมธาประธานโครงการศูนย์พัฒนาความสุขมนุษย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิรพัฒน์และคุณผู้ฟังค่ะ
แหมคุยกับคนถูกคนเลยนะฮะอาจารย์ก็แฟน K-ป๊อปไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ตามเทรนด์
<laughs>
<laughs> เราเราเป็นเด็ก Generation วาย แซด กันค่ะ
ได้ผมต้องแหย่อาจารย์อย่างนี้ก่อนเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันไกลตัวแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องไกลตัวใช่ไหมอาจารย์เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ไม่ได้สัมผัสโดยตรงอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ เพราะว่าก็เป็นตาม generation ด้วยค่ะ เพราะว่าสมัยรุ่นเรานะ
ฮะ
คุณพิรพัฒน์เรา
ครับ
เกาเกาหลีต้องต้องย้อนว่าสมัยเราเป็นวัยรุ่นเนี่ย
อืม
เรายังไม่ได้ทันเทรนด์เกาหลี เพราะว่าถ้าจะว่าว่า
ไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่
ไม่มีเลย
เพราะว่าอุตสาหกรรมเกาหลีถ้าเราว่าจริงๆแล้วอะค่ะอันเนี้ยมันเอ่อมันเป็นแผนแบบระดับประเทศของเขาเนาะตอนช่วงที่เศรษฐกิจเขาแย่มากอะค่ะประมาณสักปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับครับ อ๋อ
เก้าสิบแปดอะค่ะ
ของเขาเพิ่งหลังสงครามนี่ฮะช่วงนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่แล้วเกาหลีใต้ตอนช่วงนั้นโอ้โหปัญหาเศรษฐกิจแย่มากเขาก็เลยคิดว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างซึ่งจะต้องให้เศรษฐกิจเข้าประเทศเพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีอุตสาหกรรมพวกนี้ก่อน
อืม โอ้โห
K-pop เนี่ยเขาสร้างเป็น
ฮะ
master plan เหมือนกันนะคะเกาหลีเนี่ยเริ่มจากอุตสาหกรรมหนัง
ครับ ครับ
ถ้าช่วงที่เราเริ่มทำงานมาบ้างแล้วก็จะมีแดจังกุมเนาะ
อืมใช่
สมัยนั้นที่เราจะเคยได้ยินนะคะแล้วก็มีหนังพวก Autumn in My Heart อะไรนะรักนี้ชั่วนิรันดร์อะไรที่เข้ามาค่ะยุคแรกๆตอนนั้นเพราะว่าถ้าเป็นช่วงเราเด็กๆจะเป็นญี่ปุ่นหนังหนังฮ่องกงนะโจหวนฟ้าอ่านะหรือเจ้าอัวค่ะถ้าพูดกระแสฮ่องกงตอนนั้นแรงมาก
ฮะ อ่าฮ่องกงใช่ โจหวนฟ้าอ่า หวังอยู่เงี้ยนะอาจารย์
แล้วเพลงก็ อ่าใช่
เก่าไว้ป่ะเก่าไว้ป่ะ <laughs> รู้อายุเลยนะ
หลีเตี้ย นั่นก็คือเจนเจนแบบรุ่นรุ่นเราเราเพราะฉะนั้นเกาหลีเนี่ยไม่มีในหัวเลยค่ะถ้าจะพูดว่าซัมซุงเนี่ยนะโอ้โหไม่มาเลยตอนนั้นมัน
ครับ ไม่มีไม่มีอืม โอ้
National เนาะถ้าได้ Panasonic นะคะเพราะฉะนั้น
ในชั้น L อะฮะ พานาโซนิกยังไม่เกิดเลย <laughs> ในชั้น L ก่อน
ใช่ โตชิบ้าประมาณนี้เราจะมีอยู่แค่นี้อ่าใช่เราเราจะรู้สึกว่าประเทศที่โอเคในเอเชียจะเป็นญี่ปุ่นรุ่นนู้นแต่แต่พอหลังจากที่เราเริ่มต้นนะคะเกาหลีเนี่ยเขาจะเริ่มที่จะทำเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นอุตสาหกรรมเลยเนี่ยตั้งแต่ประมาณสักปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดแล้วก็มาเริ่มบูมขึ้นมาโอ้โหตั้งแต่ปีสองพันเป็นต้นมาทางด้านของหนัง
อ่าโซนี่ฮะ ครับ อ่าใช่ อืม ฮะ
<coughs> โทษนะคะด้านของหนังก่อนอุตสาหกรรมเพลงวัฒนธรรมแล้วมันก็เริ่มไปเรื่องของการท่องเที่ยว
อ๋อ ครับ
คือที่เราท่องเที่ยวนี่คือท่องเที่ยวตามหนังเลยนะคะ หนังแต่เรื่องเดินเดินทางตาม
อ๋อมันมีภาพยนตร์ไทยอยู่เรื่องหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ที่เขาไปไปเที่ยวเกาหลีใช่ไหมทำนองนั้น
ใช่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 ด้วยตอนช่วงนั้นที่ดังๆนะคะ
อ๋อ ครับครับครับ
แล้วก็คนไทยเองที่อยากไปเกาหลีมากๆก็คือเดินตามรอยหนังนี่แหละของแต่ละเรื่องว่าหนังแต่ละเรื่องเป็นยังไงก็ก็เลยทำให้เขาเริ่มมีเงินเนี่ยเม็ดเงินเข้าประเทศแล้วตอนนี้จะทำยังไงอีกให้ให้มีช่องทางหลายๆช่องทาง
อ่า ใช่ ครับ อืม
นอกจากอุตสาหกรรมหนังนะคะการท่องเที่ยววัฒนธรรมเขาก็มาเรื่องของเกมนะคะแล้วก็เรื่องของดนตรี
ครับ
พอเราพูดถึงป๊อปเพลงป๊อปมันเป็นเพลงฟังง่ายอะค่ะ
ใช่
แล้วก็ตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนเนาะถ้าเราจับว่าเพลงป๊อปยุคสมัยเราก็เพลงป๊อปถ้าเป็นคุณรุ่นคุณเพอพัฒน์จะเป็นรุ่นพี่หน่อยอาจจะเป็นชาตรีอินโนเซนต์ประมาณนี้ไหม
ฮะ อ๋อเอออย่าอย่าอย่าบอกเลยฮะเดี๋ยวรู้อายุ
แล้วก็
<laughs> เอาเป็นว่าทุกวันนี้เวลาผมออกกำลังกายด้วยการวิ่งเนี่ยผมก็จะเปิดเพลงประมาณเนี้ย
เออ แต่แต่ถ้าแบบว่าเด็กเด็กรุ่นนั้นเขามาฟังรุ่นเราเขาก็ไม่เนาะ
เออเพลงอะไรก็ไม่รู้
ของเขาแล้วก็ด้วยด้วยเออเพลงอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ถ้าเป็นโซเชียลมีเดียก็ต้องไปอะไรล่ะก็ต้องแบบ แบล็คพิงค์
อ่าฮะ
Wonder Girl นะคะหรือว่าของเรนสมัยนั้นเนี่ยซึ่งเราก็ต้องตามยุคก็คือก็คือเป็นลักษณะแล้วมันมีการเต้นการร้องเพลงง่ายแล้วก็เด็กยุคปัจจุบันชอบเต้นด้วย
อ๋อครับครับ ครับ อื ม ครับ
กระแสประกอบกับแต่ก่อนเนี่ยถ้าจะถามว่าดนตรีในไทยรายการเพลงในไทยก็ไม่ได้ดังนะคะถ้ายุคยุคหนึ่งแต่ช่วงหลังเนี่ยโอ้โหรายการเปิดไปในโทรทัศน์เนี่ยขึ้นมาดนตรีดนตรีดนตรีหมดเลยก็เลยทำให้กระแสตรงนี้ค่อนข้างจะแรงแล้วพอเราพูดกับวัยรุ่นวัยรุ่นชอบอะไรล่ะพอวัยรุ่นชอบอะไรก็จะกลายเป็นว่าจะชอบเหมือนกับเหมารวมกันทั้งหมดอะค่ะกระแส
ครับ ฮะฮะ อื ม ครับ
ของเกาหลีมาเพราะฉะนั้นโอ้โห ก็ก็ก็กันใหญ่เลยเรื่องของเกาหลีนะคะแล้วก็แบ็คพิงค์นี่ก็ขึ้นมากันเต็มเลยเด็กคนไหนไม่มีใครไม่รู้จักถึงขนาด
อ่า ฮะ
ธนาคารหนึ่งที่เมืองไทยที่จะต้องทำเหมือนกับว่าเป็นบัตรอะค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเครดิตหรือเดบิตเนี่ยของแบ็คพิงค์อะค่ะ
อ๋อต้องดึงมาเลยใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ขึ้นมาเลยอะเพื่อดึงเพราะเขารู้ว่ามันมีกลุ่มลูกค้าที่เราเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ฮะฮะ
ซึ่งจะทำตรงนี้ได้แล้วมันก็จะมีรูปแบบต่างๆเนาะที่ที่เราจะเห็นนะคะของการที่ดึงมาแล้วก็เด็กวัยรุ่นไทยของการร้องเพลงของอะไรเอ่ยก็จะเลียนแบบประเภทเนี้ยพวกเคป๊อปมาตลอดแล้วก็วิธีการเต้นต่างๆมันก็เลยทำให้เอ่อเป็นการดึงดูดแล้วแล้วลักษณะของวัยรุ่นเนี่ยใครทำอะไรก็ทำตามกันเพราะฉะนั้นเกาหลีก็เลยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งญี่ปุ่นยังรองลงมานะ
ครับ อืม ครับ
มีกลุ่มที่ฟังเหมือนกันเพลงญี่ปุ่นแต่ก็ฟังน้อยหรือถ้าไม่ได้ฟังของพวกเอ่อลักษณะของเพลงป๊อปไปเลยของเกาหลีพวกเคป๊อปก็อาจจะไปฟังเพลงฝรั่งไปเลย
ครับ
นะคะกลุ่มที่ฟังหรือว่าฟังได้ทั้งสองแนวคือของฝรั่งแล้วก็ของเกาหลีด้วย
อืม โอ้โหแหมฟังดูแล้วก็จะอยู่นานไหมฮะอาจารย์
อืม อ๋อถ้าถ้าเกาหลีคิดว่ามันมันมีความนานค่ะ มันอาจจะไม่ไม่เหมือนกับอะไรนะ Popcat อย่างเงี้ยอาจจะอยู่ไม่นาน คุณพิรพัฒน์ไม่เล่นเนี่ย
เออผมไม่เล่นแต่ผมรู้อยู่จ้ะ <laughs> เจออยู่เหมือนกัน
ถ้าอย่างถ้าอย่างถ้าอย่าง Popcat เนี่ยอย่างเราเรากันเองเราจะงงว่าเล่นอะไรเนี่ย
ครับ อ่าแรกๆก็งงนะฮะอ่าใช่ใช่
จะเล่นไปทำไมเนี่ย เนาะ แค่แค่แบบกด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 เนี่ยแล้วมันจะสนุกตรงไหนถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
คือคือจุดหนึ่งของของคนไทยเนาะคนไทยคือจะต้อง in trend มาปุ๊บสร้างกระแสมาปุ๊บตาม เร็วรวดเร็วเลย Clubhouse อย่างเงี้ยพอเข้ามาปุ๊บใครไม่เล่นไม่ได้แล้ว
ครับ อืม
ถ้าถ้าอย่างนั้นนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นกระแสถามว่า Clubhouse ตอนนี้ก็ก็ดูซาซาลงจะมีคนเฉพาะกลุ่ม แต่จะไม่ไม่ได้แบบแรงเหมือนช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรก
อืมครับ
Popcat เหมือนกัน อันนี้จะเป็นกระแสที่มันมาปุ๊บแล้วอาจจะไปเร็ว มาแป๊บเดียวเมืองไทย สามวันขึ้นมาอันดับหนึ่งนะคะหนึ่งหรือสองประเทศอื่นเขาทำกันเป็นเดือนๆแต่อย่าง
ครับ ครับ
K-pop ที่เราพูดเนี่ยมันจะไปแรงไหมอาจจะแรงเนื่องจากอย่างที่เราว่าว่ามันจะต่างตรงที่ว่าเกาหลีเองเขา เพลงนี้เสร็จเดี๋ยวมันก็จะมีรูปแบบอื่นมาเขาดึงอะค่ะเพราะว่าเขาจะมีทั้งเรื่องของวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นการทำตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะของการรุกแต่ฝ่ายเราจะเป็นการรับนี่คือนี่คือความแยบยลของการสร้างเศรษฐกิจที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นประเทศเขาเนี่ยวัยรุ่นเขาสร้างมาเพื่อขยายผลงานออกนอกประเทศ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็มันถูกการสนับสนุนโดยรัฐบาลนะคะอย่างของไทยก็มีเหมือนกันเนาะอุตสาหกรรมหนังที่เราทำแล้วก็มีการขยายหรือว่ารายการหลายรายการของเราเนี่ยก็มีการซื้อแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นลักษณะของการสนับสนุนโดยที่
อืม ใช่ อ๋อ
รัฐบาลเองมีทิศทางที่จะสร้างตรงนี้ให้มันเป็นการนำเม็ดเงินเข้าประเทศอย่างจริงจังอะค่ะ
ครับ นี่ นึกนึกอะไรออกขึ้นมาอย่างหนึ่งอาจารย์พอดีมีเพื่อนเขาเป็นเป็นผู้กำกับละครวัยรุ่นเนี่ยสไตล์วัยรุ่นอะไรพวกนี้นะฮะ เออเขากำกับละครประทานโทษอาจารย์เอ่อคนที่อะไรเขาเรียก
ค่ะ
แอล จี บี ที อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเลสเบี้ยนอะไรพวกเนี้ย
ค่ะค่ะใช่ค่ะเอ่ออ่า
เขาทำเขาทำ proposal ขึ้นมาแล้วเขา
ซีรีส์วายค่ะ
อ่าเขาเขาไม่เสนอนักลงทุนไทยนะอาจารย์เขาไปเสนอที่จีน
ค่ะ
ปรากฏว่าจีนรับฮะ
ค่ะ อ่าใช
จีนรั่บเลยเพราะบอกว่าเออคอนเซปต์รายการดีใช้ได้แต่เดี๋ยวดูสปอนเซอร์ก่อนเขาจะพิจารณาให้รอหลังโควิดก่อนค่อยอาจจะมีละครไทยทำในไทยนะอาจารย์แต่ว่าไปไปเผยแพร่ที่จีนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมัน
อ่าอ่า
มันจะเป็นเรื่องการการ cross culture อะไรพวกนี้หรือเปล่าฮะ
เอ่อดูเอ่อมันอาจจะมองสองแง่เนาะเขาคงรู้ว่าประเทศไหนที่จะได้รับการสนับสนุนอันนี้คือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจได้แล้วก็เรื่องของ
ฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่
cross culture มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของเนื้อความละ
อ๋อ
ว่าเนื้อความเราเราจะทำเพื่อส่งเสริมอะไรอย่างที่ว่าค่ะ
อ่า ครับ
ของเกาหลีเนี่ยเขามีหลักการชัดเลยว่าเขาทำเพื่อที่จะให้คนรู้จักความเป็นประเทศเขา
เกาหลีคืออะไร อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเขาจะมีการแทรกสิ่งพวกนี้อยู่โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยแม้กระทั่งเกมมันจะมีภาพหรือของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีกลิ่นอายที่จะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นเกาหลีหนังแต่ละเรื่องที่สร้างมามันจะต้องมีดูนะคะภาพบรรยากาศ
ครับ อืม
background ทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยอยากไปจังอะโรแมนติกอะที่ไหนอะโอ้เพราะฉะนั้นทุกๆเรื่องมันถูกแทรกค่ะ
อ่า ครับ อ๋อ
แบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเหมือนกับเวลาเราทำหนังเราดูเอ่อละครไทยโฆษณาหรือเป็นหนังฝรั่งเนี่ยที่จะแบบพระเอกถือ หรือว่ากินอะไรขับรถอะไรมันถูกแทรกซึมเข้าไป
ใช่
ให้กับเรารับรู้โดยไม่รู้ตัวแบบนี้เหมือนกันก็คือแต่เขาเป็นการตั้งใจเพราะเขาเขามองว่าไม่ใช่ให้คนดูหนังแต่ภายใต้หนังคนจะต้องรู้จักประเทศและหลังจากดูหนังแล้วยังไงต่อจะต้องเอ่อได้ฟังเพลงเขาอาจจะใช้เพลงเข้าไปในหนังเพลงของใครล่ะนะคะเพลงของวงนี้อุ้ยวงนี้คือใคร
อืม ครับ อ๋อ อืม เนี่ย
เอาดาราเอานักร้องขึ้นมาเล่นด้วยกันอย่างเงี้ย
อาจารย์ อาจารย์พูดตรงนี้ผมนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Notting Hill อาจารย์
อ่า
อ่าผมไปอังกฤษนี่ผมไม่ได้มีจุดมุ่งหมายนะไปถ่ายรูปที่นี่ที่เดียวเนี่ยร้านหนังสือนี่
อ่าอ่า
<laughs> แล้วก็กลับ
เพื่อใช่ไหม <laughs> แล้วได้เจอได้เจอหญิงสาวไหมคะ
เออไม่เจอฮะเจอแต่ร้าน <laughs> แต่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะเขารู้ว่าพอเราบอกว่าเราเราดูภาพยนตร์เรื่อง Notting Hill เนี่ยแล้วก็ขอถ่ายรูปหนังสือร้านหนังสือเขาหน่อยเขาโอเคนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ดูเขายิ้มแล้วมีความสุขดี
อ่าเพราะเพราะมันมันได้ ใช่มันจะได้ความรู้สึกไงว่าอุ๊ยได้แล้ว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 ถ้าเกิดว่าดารานักร้องเขาเนี่ยยังมาเล่นหนังอีก
<laughs> อ่า ครับ โอ้โห
ใช่ไหมคะหรือว่าโอ้โหมันก็ไปด้วยกันเหมือนกับที่เราเห็นนะดาราไทยบางคนนะตอนนี้ใช่ไหมเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนักแสดงเพราะฉะนั้นมันเท่ากับว่ามันได้สองกลุ่มเลยแล้วแล้วพอแสดงเสร็จแล้วก็ยังใส่เพลงอีกเพราะฉะนั้นพอเขามองเนี่ยเขามองเป็นความเป็นแมสแล้วก็ดูเทรนด์ต้องการสร้างให้เกิดเทรนด์อะไรเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าเอ๊ะมันจะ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 หลุดไปเร็วไหมคิดว่าไม่แต่สิ่งที่จะหลุดไปก็คืออาจจะเป็นวงมากกว่า
อืม ครับ อืม ฮะ ไม่อืม อ๋อ
วงนั้นขึ้นมาแทนวงนี้ขึ้นมาแทน
ครับ
ตามเทรนด์ของโลกปัจจุบันที่ไม่มีวงไหนอยู่นานนะคะ
อ่าครับแหมมีเวลาเหลืออีกหนึ่งนาที
แต่แต่แต่มันจะเกาะกระแส
อาจารย์ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองควรจะซีเรียสไหมฮะ
ค่ะ เอ่อเข้าใจดีกว่าแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ค่ะเพราะบางคนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าได้ได้หนังเกาหลีเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาเรียนภาษาเกาหลีเยอะมากนะที่เป็นนักแปล
อ่าใช่มองในแง่ดีไว้อืม
ค่ะ ค่ะใช่ถ้าเราเราสนับสนุนไม่ได้แบบห้ามปรามหรือให้อยู่ในสายตาแล้วเรามีการพูดจากันได้ว่าที่เขาชอบเขาชอบอะไรแล้วเขาได้อะไรตรงนี้น่าจะดีมากกว่าค่ะ
อ่าฮะ ครับแต่อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างความพอดีกับความ โอเวอร์จนเกินไปอาจารย์ หรือไม่มีโอเวอร์ฮะ
เอ่อคือ คือคือจริงๆความความที่เราอ๋อเรา crazy มากๆหรือหลงมากๆเนี่ยคือชอบมากๆอาจจะต้องเอ่อให้ให้เขาได้อธิบายความรู้สึกตรงนี้ขึ้นมาก่อนเมื่อไหร่ก็ตามความชอบมากๆถูกกั้นมันยิ่งจะหนีและยิ่งอยากจะไปมากขึ้นไง
ฮ่าฮ่า อ๋ออ๋อ หนีใช่ไหมอ๋อ ครับครับ
เพราะว่าเขายิ่งจะแอบมากขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดขึ้นมามันจะไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วมันจะคุยกันได้
ครับ อืมแสดงว่าเราก็ต้องมองลูกอย่างเข้าใจจะดีกว่า
ใช่ใช่ก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ที่คลั่งเอลวิสสมัยก่อนนะคะ
อืม ครับ
กรี๊ดกันจนสลบคาเวทีที่เราเห็นในภาพเนาะหรือว่าที่เรากรี๊ดกันมันก็เหมือน
โอ้ แต่ แต่ผมให้ผมเดาอาจารย์เวลาจะกรี๊ดใครสักคนหนึ่งอาจารย์คงไม่กรี๊ดที่บ้านมั้งฮะ
ใช่มันต้องไปกรี๊ดที่คอนเสิร์ต
ใช่ไหม
ถูกไหมคะมันจะต้องเป็นกลุ่มกันไงเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กจับกลุ่มได้เพียงแค่ว่ารุ่นเรามันไม่มีในเรื่องของโซเชียลมีเดียที่จะเข้ามาเป็นแฟนคลับมาเป็นติ่งเกาหลีแล้วก็มาคุยกันเป็นเป็นสังคมใช่ก็ต่างกันแค่นี้คือถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วก็เหมือนกับตามแบบเออถึงไหนแล้วลูกอ้ออย่างนี้เอ๊ะแล้วลูกคิดว่ามันแพงไปไหมเอ๊ะแล้วอย่างนี้
อ่าอ่า มันติดต่อยากอืม อืม ครับ ครับ
ทำยังไงดีเออประมาณนี้ค่ะคุยกันแล้วเข้าใจ
ดีกว่าอืมครับหรือหรือลงไปกับลูกเลยได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะมีมีหลายคนนะมีไปกับลูกด้วยอุ้ยชอบแล้วก็ไปตามหรืออาจจะรับคือคุยกันได้เราอาจจะไม่ได้เป็นติ่ง
อ๋อ คุยกันได้เลยอืม
แต่เราอาจจะชอบหนังแล้วก็เอ๊ะคนนี้ใครอะลูกเออหนังมันได้อะไรอะเราอาจจะคุยเพราะว่าหนังหลายเรื่องเกาหลีดีนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เอ่อมันมีมันมีความหมายมันให้ข้อคิดหลายๆอย่างเลยอะ
ครับ
ค่ะแบบนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการคุยกันได้มันก็จะไม่แตกกัน
ครับผม อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็อาจารย์ก็คิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะสบายใจไปไม่มีปัญหาอะไร
เอ่อให้คุยกันค่ะถ้ากีดกั้นมีปัญหา
คุยกันดีกว่าอืม
ถ้ากีดกั้นมีปัญหาค่ะได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับอาจารย์ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับอาจารย์จิตราจิตราดุษฎีเมธานะครับประธานโครงการศูนย์พัฒนาความสุขมนุษย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับเป็นชื่อเฉพาะท่านผู้ฟังครับต้องอ่านว่าศรีนครินทรวิโรฒ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถาม ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับตอนนี้ได้แจ้งมาแล้วว่าจะเปิดให้บริการสาขาของธนาคารในห้างสรรพสินค้า ซึ่งอยู่ในจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจำนวนยี่สิบเก้าจังหวัดโดยสาขาหรือหน่วยให้บริการในห้างสรรพสินค้าที่เปิดให้บริการทั้งเจ็ดวันเนี่ยนะครับเขาจะปิดการให้บริการแต่ละวันในเวลากี่นาฬิกาหรือว่ากี่โมงคำตอบคือในเวลาไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ